จะเป็นยังไงเมื่อรถด่วนชินคันเซ็นโดนคนร้ายข่มขู่ว่าหากวิ่งช้ากว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรถไฟจะระเบิดพร้อมเรียกค่าไถ่เป็นเงินจำนวนมหาศาลสวัสดีครับพบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังดราม่าระทึกขวัญเรื่อง Bullet Train Explosion ระเบิดรถด่วนขบวนระห่ำหนังปี 2025 นำแสดงโดยซึโยชิ คุซานากิ คานากะโฮโซดะ นนท์และจุนคานาเมะ หนังเริ่มต้นที่พนักงานตัวชายชื่อทาคาอิจิกำลังพาเหล่านักเรียนเยี่ยมชมศูนย์ซ่อมบำรุงรถด่วนชินคันเซ็นซึ่งพอถึงช่วงถามตอบเขาก็ถูกนักเรียนถามว่าทำไมถึงเลือกมาทำงานเป็นคนตัวทั้งที่ปกติทุกคนจะชอบเป็นคนขับมากกว่า ทาคาอิจิเลยตอบแบบซึ้งๆว่าในอนาคตอันใกล้ทุกคนในที่นี้คงได้ใช้บริการรถไฟโดยแต่ละคนคงมีเหตุผลต่างกันเพียงแต่พวกเราทุกคนล้วนเดินทางไปในทิศทางเดียวกันแล้วพอถึงสถานีปลายทางทุกคนก็กลายเป็นคนแปลกหน้าอีกครั้ง ความเหงาที่ได้มองคนเหล่านั้นก็ทำให้เขารู้สึกดีไปอีกแบบ ทว่าเหล่านักเรียนที่ได้ฟังต่างก็ไม่เก็ตจากนั้นก็แยกย้ายกันไปถ่ายเซลฟี่นั่นเลยทำให้ทาคาอิจิเซ็งมากและภาพก็ตัดมาที่ทาคาอิจิได้มาทำงานบนรถไฟสาย Hayabusa หมายเลข 5060 ที่กำลังมุ่งหน้าไปโตเกียวส่วนทางด้าน JR ตะวันออกศูนย์บัญชาการชินคันเซ็นเมื่อรู้มีผู้โดยสารป่วยฉุกเฉินผู้บัญชาการรถไฟชื่อคาซึกิก็สั่งให้เรียกรถพยาบาลทันที หลังเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติรถไฟ 5060 ก็ออกเดินทางตามเวลาส่วนทางด้านสำนักงานใหญ่ของ JR ตะวันออกพนักงาน call center ได้รับแจ้งว่ามีคนวางระเบิดบนรถไฟ 5060 โดยระเบิดจะทำงานถ้าหากรถไฟวิ่งช้ากว่า 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้พนักงานตกใจมากส่วนคนร้ายที่กลัวพนักงานจะไม่เชื่อก็บอกมันได้วางระเบิดแบบเดียวกันบนรถไฟบรรทุกสินค้า 2074 ด้วยส่วนกลางรู้อย่างนั้นก็รีบโทรแจ้งสถานีอาโอโมริทันทีว่าถ้าหากรถไฟวิ่งช้ากว่า 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเจอระเบิดทว่าก็ไม่ทันพนักงานสถานีทุกคนเห็นอย่างนั้นเลยตกใจมากครับ ด้านหัวหน้าเมื่อรับรู้ถึงสถานการณ์ก็เปรยนี่เหมือนคดีรถด่วนขบวน 109 ไม่มีผิดก่อนโทรบอกคาเซกิว่ารถไฟขบวน 5060 ถูกวางระเบิดพร้อมสั่งให้วิ่งผ่านสถานีฮาจิโนเฮะไปเลย หลังคาสกิวางสายก็บอกพนักงานทุกคนว่าให้ปิดระบบ ATC หรือระบบควบคุมอัตโนมัติซะและเราจะให้รถไฟ 5060 วิ่งด้วยความเร็ว 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่จอดที่สถานีฮาจิโนเฮะจากนั้นก็สั่งให้ระงับการเดินรถไฟในบริเวณรอบๆและอพยพผู้โดยสารทุกคนบนรถไฟทุกขบวนเนื่องจากชีวิตของผู้โดยสารนั้นสำคัญที่สุดด้านคนขับรถไฟหมายเลข 5060 เมื่อได้รับแจ้งว่ามีการวางระเบิด ทีแรกก็สงสัยนี่เป็นการซ้อมหรือเปล่า แต่พอรู้ว่าเป็นเรื่องจริงก็ตกใจเล็กน้อย ก่อนจะตั้งสติแล้วปิดระบบ ATC ส่วนทาคาอิจิเมื่อได้รับคำแนะนำจากคาซากิก็แจ้งผู้โดยสารทุกคนให้ทราบว่าเราจะไม่จอดที่สถานีฮาจิโนเฮะโดยโกหกว่ามีปัญหาด้านปฏิบัติการ ส่วนทางด้านผู้โดยสารของรถไฟ 5060 ครูสาวที่พาเหล่านักเรียนมาทัศนศึกษา เมื่อเห็นนักเรียนหญิงชื่อยูซึกิพูดคุยกับเพื่อนได้เป็นปกติก็รู้สึกโล่งใจ เมื่อหัวหน้ามาสมทบกับคาซากิก็เป็นเวลาเดียวกับที่เจ้าหน้าที่สืบสวนมาถึงที่นี่ด้วยเช่นกัน ซึ่งหัวหน้าก็แจ้งว่าสายจากคนร้ายจะถูกโอนมาที่นี่ ส่วนพนักงานทุกคนแม้รู้ระบบ ATC จะถูกปิดไปแล้ว แต่ก็ยังคงกังวล เนื่องจากถ้าระบบ ATC ยังทำงานอยู่ ระหว่างที่รถไฟวิ่งผ่านสถานี รถไฟจะถูกลดความเร็วเหลือ 75 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองหลังรถไฟขบวน 5060 วิ่งผ่านสถานีได้อย่างปลอดภัย คนร้ายก็โทรมาหา แล้วทันทีที่หัวหน้ารับสาย คนร้ายก็บอกให้เตรียมเงินค่าไถ่ไว้จำนวน 100,000 ล้านเยน แล้วจะบอกวิธีปลดชนวนระเบิดให้ทำให้ทุกคนตกใจ เพราะเป็นเงินจำนวนมาก จึงเกรงว่าจะรวบรวมเงินมาไม่ทัน แล้วรถไฟจะต้องจอดที่สถานีปลายทาง หรือสถานีโตเกียวซะก่อน แต่คนร้ายก็ไม่สน แถมยังเสนอ ถ้าหาเงินยากนัก ก็แค่เรียรายจากประชาชนทุกคน คนละ 1,000 เยนก็ครบแล้ว ก่อนจะตัดสายทิ้งไป ทำให้หัวหน้าเครียดมาก เพราะคำสั่งต้องมาจากรัฐบาลไม่ใช่ตนเอง วินาทีนั้นเองก็มีเสียงลอยมาว่าทางญี่ปุ่นไม่มีนโยบายเจรจากับผู้ก่อการร้าย ซึ่งเจ้าของเสียงก็คือซาสกิหรือเจ้าแว่นที่ปรึกษาพิเศษของนายกรัฐมนตรี เมื่อเจ้าแว่นเข้ามาในห้องก็สั่งคาซากิให้แจ้งผู้โดยสารทุกคนเรื่องระเบิด แม้คาซากิจะแย้งเพราะกลัวผู้โดยสารแตกตื่น แต่เจ้าแว่นก็ไม่สน เพราะอีกไม่เกิน 6 ชั่วโมงก็จะถึงโตเกียวแล้ว พร้อมอธิบายว่าการเปิดเผยสถานการณ์และรวบรวมข้อมูลคนร้ายจะเป็นการดีที่สุด หลังทาคาอิจิแจ้งผู้โดยสารเรื่องระเบิด ทุกคนก็แตกตื่น ผู้โดยสารที่เป็นนักการเมืองสาวที่มีข่าวเช้าเลยฉวยโอกาสนั้นมาห้ามปราม เพื่อคะแนนเสียงจะได้กลับมา แต่ก็ไม่ได้ผล แถมยังไปทะเลาะกับผู้โดยสารคนอื่นอีก เนื่องจากโดนแขวะ แต่สุดท้ายเหตุการณ์ก็สงบลง เพราะทาคาอิจิกล่าวขอโทษผู้โดยสารทุกคน ส่วนคนร้ายมันโทรมาบ่นหัวหน้า เนื่องจากไม่ยอมแจ้งเรื่องเงินค่าไถ่ ซาสกิเลยแทรกว่าทางเราไม่มีกฎหมายรองรับการเรียรายเงินบลาบลาบลาคนร้ายที่ไม่อยากฟังเลยตัดสายทิ้งไป หลังคนร้ายวางสาย มันก็ได้ปล่อยคลิปตอนติดตั้งระเบิดบนรถไฟ 5060 พร้อมจำนวนเงินค่าไถ่ผู้โดยสารได้แตกตื่นขึ้นมาอีกครั้งเพราะเมื่อสักครู่ทางรัฐบาลเพิ่งแถลงข่าวจะไม่มีการเจรจาใดๆกับคนร้ายนั่นเองขณะเจ้าหน้าที่สืบสวนบอกคนร้ายอาจติดตั้งระเบิดที่ตู้อื่นๆอีกพนักงานก็รายงานคาซึกิว่ามีเหตุรถไฟขัดข้องเคลื่อนย้ายไม่ได้ส่งผลให้รถไฟสาย 5060 ต้องเปลี่ยนรางวิ่งทว่าก็มีรถไฟสาย 3027 ที่กำลังวิ่งอยู่ในรางนั้นซึ่งถ้าวิ่งตามปกติจะต้องชนกันแน่คาสกิเลยคิดอยู่สักพักก่อนบอกให้รถไฟ 3027 เร่งความเร็วจากนั้นก็โทรบอกคนขับรถไฟ 5060 ให้ลดความเร็วลงเหลือ 105 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อที่ขบวน 3027 จะได้วิ่งผ่านไปก่อนทาคาอิจิรู้อย่างนั้นก็รีบไปบอกผู้โดยสารว่าจะเกิดการกระเทือนเล็กน้อยเนื่องจากทั้งสองขบวนอาจจะเฉี่ยวกันทว่าเวลามันก็ยังเหลื่อมกันอีกนิดหน่อยคาสกิเลยสั่งคนขับรถไฟขบวน 5060 ให้ลดความเร็วลงเหลือ 102 กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งก็เสี่ยงมากเพราะถ้าความเร็วต่ำกว่า 100 กิโลเมตรระเบิดจะทำงานแต่ก็ต้องทำสุดท้ายรถไฟขบวน 5060 เลยผ่านมาได้แม้จะเฉี่ยวชนกับ 3027 เล็กน้อยก็ตาม หลังทาคาอิจิไปบอกเราผู้โดยสารว่าพวกเราปลอดภัยดีทางผู้โดยสารชื่อโทโดโรกินักเขียนหนังสือการเงินชื่อดังก็มาหาพนักงานตรวจตั๋วหนุ่มอีกคนจังหวะที่ทาคาอิจิไปตรวจตาความเรียบร้อยเพื่อขอใช้วิทยุของทางรถไฟจากนั้นก็ประกาศบอกทุกคนว่าตนได้สร้างเว็บไซต์สำหรับการรวบรวมเงินขึ้นมาเนื่องจากไม่เห็นทางรัฐจะมีท่าทีประนีประนอมกับคนร้ายเลยดังนั้นเราจึงต้องหาทางช่วยชีวิตตัวเองแทนทุกคนรู้อย่างนั้นต่างก็เห็นด้วยกับวิธีของโทโดโรกิครับ ระหว่างที่ผู้โดยสารทุกคนช่วยกันโพสโซเชียลเพื่อที่ยอดบริจาคจะได้ครบตามที่คนร้ายต้องการนักการเมืองสาวก็ไม่เห็นด้วยโดยเหตุผลว่าที่รัฐไม่ยอมเจรจาก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีการก่อการร้ายซ้ำอีกทว่าโทโดโรกิก็ไม่สนใจ อีก 453 กิโลเมตรจะถึงโตเกียว 2 อินฟลูจอมไขคดีที่อยู่บนรถไฟก็ได้เจอกับประธานบริษัทโกโต้ที่กำลังเป็นข่าวฉาวเนื่องจากเฮลิคอปเตอร์ท่องเที่ยวของบริษัทโกโต้ตกใส่ประชาชนเสียชีวิตเลยไลฟ์กดดันให้ประธานขอโทษแต่ประธานก็ไม่ยอมสุดท้ายเลยทะเลาะกันรุนแรงแม้ทาคาอิจิจะมาห้ามแต่ก็ไม่ได้ผลด้านประธานเมื่อโดนจับเพราะอาละวาดหนักก็ขอร้องยูซึกิที่อยู่ใกล้ๆปุ่มฉุกเฉินกดปุ่มนั่นซะเพื่อที่รถไฟจะได้หยุดวิ่งยูซึกิเลยนิ่งไปสักพักก่อนกดปุ่มฉุกเฉินทำให้ทุกคนตกใจเพราะกลัวรถไฟเบรกแล้วเกิดการระเบิดขึ้นทว่าก็แค่มีเสียงหวีดดังออกมาทาคาอิจิเลยอธิบายว่าต่อให้กดไปก็เป็นแค่การแจ้งเจ้าหน้าที่รถไฟไม่ได้ทำให้รถไฟหยุดก่อนจะถามหาหมอเพื่อให้มารักษาประธานที่บาดเจ็บด้านทาคาอิจิเมื่อถูกพนักงานหนุ่มหรือเพื่อนร่วมงานถามทำไมต้องช่วยประธานด้วยเพราะสมควรตายเขาก็บอกหน้าที่ของเราคือคุ้มครองผู้โดยสารทุกคนให้ถึงที่หมาย ทว่าขณะจะออกตรวจตรายูสกิก็ถามเขาเช่นกันว่าทำไมต้องช่วยประธานทางที่มีแต่คนเกลียดเพราะมองถ้าคนแบบนั้นหายไปมันอาจจะเป็นการดีกว่าพร้อมทั้งขอโทษที่กดปุ่มฉุกเฉินซึ่งเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรเรื่องกดปุ่มก่อนอธิบายเรื่องที่ช่วยชีวิตประธานว่าส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะหน้าที่และส่วนที่เหลือคือเขาอยากช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และภาพกระตัดมาที่เจ้าหน้าที่สืบสวนกำลังตกใจกับวิธีการช่วยเหลือผู้โดยสารที่ผู้จัดการแผนกขนส่งเสนอคือจะให้รถไฟอีกขบวนไปตีคู่เพื่อส่งอุปกรณ์จากนั้นจะทำการปลดตู้โดยสารของรถไฟ 5060 ออกและจะมีรถไฟอีกคันมาประกบท้ายและทำการเคลื่อนย้ายผู้โดยสารภายใต้เงื่อนไขรถไฟวิ่งอยู่ที่ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยไม่ใช้เบรกฉุกเฉินเจ้าแว่นเลยถามนี่คือแผนการที่ดีที่สุดแล้วใช่ไหมเนื่องจากเสียงมากคาสกิเลยบอกเรื่องนั้นเขาเองก็ไม่ทราบเพียงแต่ตอนนี้เรามีทางเลือกแค่จะทำหรือไม่ทำเมื่อทาคาอิจิได้รับทราบแผนกู้ภัยก็รีบประกาศบอกผู้โดยสารทำให้เหล่าผู้โดยสารดีใจมากสักพักเขาก็ประกาศต่อว่าต้องการช่างไฟหญิงชราเลยรีบปลุกชายแก่ผู้เป็นสามีเนื่องจากเป็นช่างไฟเก่าส่วนพนักงานหนุ่มก็รีบพาเหล่าผู้โดยสารอพยพไปอีกตู้หลังทาคาอิจิได้รับอุปกรณ์ช่วยเหลือมาจากรถไฟอีกขบวนช่างไฟก็รีบลงมือตัดตู้โดยสารโดยได้รับคำแนะนำจากรองหัวหน้าศูนย์ซ่อมบำรุงส่วนทางด้านเหล่าผู้โดยสารก็กำลังวุ่นวายกับสัมภาระกับการเก็บของมีค่าเนื่องจากพนักงานหนุ่มประกาศว่าให้ทิ้งสัมภาระไว้เพื่อความปลอดภัยระหว่างหลบหนีแล้วถ้าพร้อมก็ให้ไปรวมตัวกันที่ตู้ 8เมื่อช่างไฟปิดระบบเบรกฉุกเฉินทาคาอิจิก็ต้องพบงานยากคือต้องไปตัด damper ที่เชื่อมตู้อยู่แม้จะยากเย็นแต่สุดท้ายก็ทำสำเร็จวินาทีนั้นเองตู้ที่ถูกตัดออกก็เกิดระเบิดขึ้นเนื่องจากความเร็วต่ำกว่า100เจ้าหน้าที่สืบสวนเลยมั่นใจว่าคงมีระเบิดในตู้อื่นๆอีกส่วนคาซากิก็รีบสั่งให้ปล่อยรถไฟกู้ภัยทันทีครับไม่นานนักรถไฟกู้ภัยที่วิ่งตามรถไฟ 5060 ทันก็เริ่มทำการเชื่อมต่อแม้จะทุลักทุเลเพราะแรงลมแต่สุดท้ายก็เชื่อมต่อสำเร็จหลังผู้โดยสารถูกเคลื่อนย้ายไปกว่า 90% โทโดโรกิที่เห็นยอดบริจาคที่ได้เกือบครึ่งก็แซวนักการเมืองสาวเรื่องที่ตนคงจะต้องปิดเว็บไซต์เพราะทุกคนถูกช่วยเหลือแล้วส่วนผู้ช่วยก็บอกนักการเมืองสาวว่ากระแสวิพากษ์วิจารณ์ของเธอลดลงทันใดนั้นทุกคนก็พบหนึ่งในอินฟูบาดเจ็บเนื่องจากประธานอาละวาดนักการเมืองสาวเลยจะไปช่วยห้ามเช่นเดียวกับโทโดโรกิที่โดนยุให้ไปช่วยทั้งๆที่กลัวมากอยู่ก็ตามส่วนครูสาวก็พบยูสกิหายตัวไป ขณะทาคาอิจิกับพนักงานหนุ่มกำลังช่วยกันจับประธานที่อาละวาดนักการเมืองสาวก็มาบ่นประธานว่าเป็นผู้ชายเสื้อเปล่าทำไมไม่รู้จักความอดทนเอาซะเลยดูเธอเป็นตัวอย่างสิที่ก้มหน้าก้มตาทำงานแก้ตัวแม้จะถูกบ่นถูกว่าแต่สุดท้ายก็ถูกรับเลือกเข้ามาอีกครั้งสุดท้ายประธานเลยนิ่งไป ในระหว่างที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวย คนขับรถก็พบความเร็วของรถไฟลดลง สุดท้ายเลยรู้ ระบบ ATC ของรถไฟกู้ภัยกำลังทำงาน คนขับจึงต้องตัดสินใจเบรกแล้วเร่งความเร็วอีกรอบ เพื่อสลัดรถไฟกู้ภัย ซึ่งก็ทำได้สำเร็จ แต่ก็ดันไปเวลาเดียวกับที่ทาคาอิจิกำลังพาคนที่เหลือหนี ดังนั้นจังหวะที่รถไฟกู้ภัยมาปะทะรถไฟ 5060 พนักงานหนุ่มเลยได้รับบาดเจ็บ เนื่องจากปกป้องประธาน ส่วนครูสาวก็ไปเจอยูซึกิแอบหลบอยู่ในห้องน้ำขณะคาสกิได้รับรายงานว่ารถไฟกู้ภัยกับรถไฟ 5060 ขาดออกจากกันทว่าก็ช่วยเหลือพนักงานกับผู้โดยสารมาได้ 340 คน แต่ยังติดอยู่ในขบวน 50609 คน เจ้าแว่นก็สาใจที่กู้ภัยสำเร็จ ดังนั้นเลยสั่งให้ทำการกู้ภัยอีกครั้ง แต่ผู้จัดการขนส่งก็แย้ง เนื่องจากรถไฟไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ลัดวงจรหลายรอบ อีกอย่างเวลาที่เหลืออยู่เราก็ไม่สามารถปฏิบัติการอีกรอบได้ทำให้เจ้าแว่นรู้สึกแย่ ยิ่งได้รู้อานุภาพของระเบิดจะสร้างความเสียหายใหญ่หลวง เจ้าแว่นก็เดินออกจากห้องไป ส่วน9คนที่ยังติดอยู่ในรถไฟ 5060 ระหว่างที่กำลังหมดหวัง เพราะอีกไม่นานจะถึงสถานีปลายทาง ทาคาอิจิที่เห็นข้อความของป้ายโฆษณาที่ว่า เชื่อมต่อคุณกับเมืองและผู้คนก็คิดอะไรขึ้นมาได้ครับเมื่อเจ้าแว่นกลับเข้ามาในห้องก็สั่งให้จอดรถไฟ 5060 เพื่อคนหมู่มากเพราะกลัวความเสียหายที่จะเกิด คาซากิเลยโวยวายทันใดนั้นทาคาอิจิก็โทรมาเสนอให้เชื่อมรางรถไฟของ 5060 ที่สถานีโตเกียวเพื่อที่รถไฟจะวิ่งต่อไปได้ทว่าเรื่องนี้ก็ต้องผ่านกระทรวงคมนาคม พนักงานทุกคนเลยก้มหัวขอร้องเจ้าแว่น เจ้าแว่นเลยนิ่งไปสักพักก่อนบอกทำไปได้เลยและขอให้ทัน ส่วนเรื่องของอนุมัติเจ้าแว่นจะเป็นคนจัดการเอง ด้านยูซึกิเธอขอตัวโทรไปหาพ่อ แล้วจากบทสนทนาเราเลยได้รู้ คนร้ายก็คือเธอ ส่วนสาเหตุที่ทำก็เพราะโกรธแค้นพ่อทำให้พ่องุนงง แล้วระหว่างที่เธอกำลังอธิบาย พ่อก็ไปเจอระเบิดซ่อนอยู่ในตู้ทำให้พ่อตกใจมากหลังยูซุกิกดปุ่มจนบ้านและพ่อระเบิดเป็นผุยผง เธอก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจ ก่อนเดินออกมาหาทุกคน จากนั้นก็โทรไปหาเจ้าหน้าที่สืบสวนเพื่อบอกคนร้ายก็คือเธอเอง และวิธีจะหยุดเรื่องนี้ก็คือจบชีวิตของเธอซะ พร้อมอธิบายว่าในตัวของเธอมีอุปกรณ์ตรวจจับคลื่นหัวใจจากโรคประจำตัวอยู่ แล้วถ้าหัวใจหยุดทำงาน แอปในมือถือก็จะส่งสัญญาณให้ระเบิดหยุดทำงานไปด้วยนั่นเลยทำให้ทุกคนที่รู้ตกใจมาก ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงรางรถไฟกำลังเชื่อมรางที่สถานีโตเกียว ผู้โดยสาร 8 คนใน 5060 ก็กำลังลังเลว่าจะทำยังไงดี ทันใดนั้นประธานก็เสนอตัวจะเป็นคนจัดการยูซึกิเอง ซึ่งโทโดโรกิก็เห็นด้วย แต่ผู้ช่วยก็แย้งว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ โทโดโรกิเลยบอกให้นักการเมืองสาวจัดการเรื่องนี้ซะ ผู้ช่วยที่ฟิวขาดเลยทะเลาะกับโทโดโรกิส่วนยูสกิที่เห็นทุกคนทะเลาะกันก็ยิ้มออกมาอย่างสะใจ ส่วนเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ได้รับรายงานจากลูกน้องว่าหลังจากที่แม่ของยูสุกิเสียเธอก็มีปัญหากับพ่อเรื่อยมาและพ่อของเธอนั้นก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีรถด่วน 109 เพราะเป็นคนชี้เป้าคนร้ายจนคนร้ายระเบิดตัวเองเพียงแต่เบื้องบนบิดข่าวให้กลายเป็นว่าพ่อของเธอคือฮีโร่เธอที่แค้นพ่อมากและมองรถไฟคือตัวแทนของพ่อเลยก่อเรื่องระเบิดรถไฟเพื่อแก้แค้นพ่อนั่นเองส่วนเจ้าหน้าที่สืบสวนก็เปรยว่าเรื่องนี้ยูสุกิทำคนเดียวไม่ได้แน่ๆด้านครูสาวหล่อนไปกล่อมยูสุกิให้จบเรื่องนี้แต่ก็ถูกยูสุกิบ่นกลับว่าครูมักมองเธอเป็นตัวปัญหาสังเกตได้จากชอบมองดูเธอบ่อยๆครูเลยรู้สึกเสียใจส่วนเจ้าหน้าที่สืบสวนก็สืบจาก account ของยูสุกิจนเจอว่าเธอเคยติดต่อกับชายคนหนึ่งที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านระเบิดเจ้าหน้าที่รู้อย่างนั้นก็รีบส่งทีมไปจับกุมทันทีด้านคาซากิจู่ๆเขาก็เห็นเจ้าแว่นโวยวายไม่นานนักหัวหน้าก็ได้รับคำสั่งให้หยุดการเชื่อมต่อรางนั่นเลยทำให้ทุกคนรู้สึกแย่มากส่วนเจ้าแว่นที่ขออนุมัติไม่สำเร็จก็มาก้มหัวขอโทษทุกคนทาคาอิจิรู้อย่างนั้นก็เดินเข้าไปหายูซึกิทว่าก็ไม่ได้เข้าไปทำร้ายแต่ไปสวมกอดนั่นเลยทำให้ยูซึกิตกใจสักพักก็ร้องไห้ออกมาเพราะมองตัวเองไม่มีค่ามาโดยตลอดนั่นเองส่วนเจ้าหน้าที่สืบสวนก็ทำการสืบสวนชายผู้ต้องสงสัยจนรู้หมอนี่คือลูกชายของคนร้ายคดี 109 ที่ได้รู้จักกับยูซึกิและพอรู้เรื่องที่ยูซึกิถูกพ่อทารุณกรรมก็ยอมร่วมมือกับเธอกำจัดพ่อโดยอ้างว่าสงสาร ในขณะที่ทุกคนกำลังรู้สึกหมดหวังอยู่นั้นเจ้าหน้าที่สืบสวนก็รีบวิ่งมาบอกเรื่องคนร้ายให้การว่าเหลือระเบิดอยู่ที่ตู้1 4 และ 6คาซากิรู้อย่างนั้นก็คำนวณอยู่สักพักจากนั้นก็คิดอะไรขึ้นมาได้ ด้านคาซากิเขาวิดีโอคอลกับคนที่ยังติดอยู่บนรถไฟเจ้าหน้าที่ระดับสูงและฝ่ายรัฐบาลเพื่ออธิบายว่าเราจะสับราง2ครั้งเพื่อปลดตู้โดยสารออกโดยไม่หยุดวิ่งจากนั้นก็จำลองให้ดูว่าจะสับรางครั้งแรกเมื่อตู้ที่7แล่นผ่านไปได้ครึ่งตู้ทำให้ตู้ที่7และ8วิ่งคล่อมรางแล้วพอถึงชุมทางก็จะสับประแจอีกครั้งเพื่อให้ตู้7และ8แยกออกมาส่วนตู้ที่1ถึง6ที่มีระเบิดก็จะไประเบิดอยู่ที่ชุมทางซึ่งมีบ้านเรือนอยู่น้อยมากรัฐบาลที่ได้ฟังก็นิ่งไปสักพักก่อนถามความเห็นจากคนที่ยังติดอยู่บนรถไฟเพราะจะเกิดการกระแทกแรงพอควรทาคาอิจิเลยหันไปถามทุกคนซึ่งทุกคนก็พยักหน้ารับทาคาอิจิเลยหันมาบอกทางรัฐว่าเห็นด้วยกับแนวคิดนี้รัฐบาลเลยกล่าวอนุมัติการกู้ภัยทำให้เจ้าหน้าที่การรถไฟดีใจมากอีก160กิโลเมตรถึงโตเกียวก่อนที่ทาคาอิจิจะไปแจ้งคนขับก็วานทุกคนหาเบาะหรืออะไรนิ่มๆมารองให้มากที่สุดส่วนทางด้านฝ่ายกู้ภัยก็รีบนำแผงกันกระแทกมาวางเป็นแนวขวางซึ่งก็ทำไว้หลายชั้นเพื่อดูดซับแรงกระแทกส่วนทางด้านศูนย์ซ่อมบำรุงก็มาตรวจสอบประแจสับรางทั้งสองจุดว่าทำงานปกติดีหรือเปล่า ส่วนทาคาอิจิก็พาคนขับมาที่ตู้ 8 ซึ่งทุกคนก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้ว โดยที่ครูสาวก็ได้พายูซึกิมานั่งรวมกับทุกคนด้วย เมื่อถึงจุดสับรางแรก คาซากิก็สั่งให้สับรางทันที ส่งผลให้เกิดการกระแทกเล็กน้อย รวมถึงความเร็วลดลง แล้วพอความเร็วลดลงใกล้100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถึงจุดสับรางที่ 2 พอดี คาซากิเลยสั่งให้สับรางอีกครั้ง ส่งผลให้ตู้ 7 และ 8 แยกออกมาตามแผน แล้วไม่นานนัก ตู้ที่ 1 ถึง 6 ที่แยกไปก็เกิดระเบิดขึ้น เพราะความเร็วต่ำกว่า100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ด้านทาคาอิจิเขาพบว่าแรงกระแทกที่ตู้ 8 มากกว่าที่คิดไว้ เลยเป็นห่วงพนักงานหนุ่มจะเป็นอันตราย ส่วนคนอื่นๆต่างก็หวาดกลัว เพราะแม้จะชนแผงกันกระแทกมา3รอบ แต่รถไฟก็ยังไม่หยุด ทว่าสุดท้ายก็หยุดลงจนได้ เมื่อรถไฟหยุดสนิท ฝ่ายกู้ภัยก็รีบเข้าไปช่วยเหลือ ซึ่งทีแรกก็ไม่พบใครเลยทำให้ทุกคนที่เฝ้าลุ้นพะวงมาก แต่สักพักก็ได้รับข่าวดี คือ9คนในตู้ 8 ยังมีชีวิตอยู่ ทุกคนเลยโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจ หลังเหตุการณ์กลับมาเป็นปกติ คาซากิก็บอกให้เจ้าหน้าที่ทุกคนเริ่มปล่อยรถไฟสายอื่นๆให้วิ่งตามปกติ ส่วนยูซึกิที่อยู่ในรถตู้และกำลังจะถูกส่งตัวไปดำเนินคดี เจ้าหน้าที่สืบสวนก็มาบอก ลูกชายของคนร้ายคดี 109 เผยความจริงมาหมดแล้ว เจ้าหน้าที่จึงมองมันคือคนบงการเธอ โดยใช้ความขัดแย้งที่เธอมีกับพ่อ ยูซึกิเลยบอกถ้าคิดอย่างนั้นแล้วเจ้าหน้าที่สบายใจก็คิดไปเถอะ เจ้าหน้าที่เลยยื่นโทรศัพท์ให้เธอดู แล้วพอเธอรู้เว็บไซต์ของโทโดโรกิรวบรวมเงินได้ครบเป้าหมายก็ตกใจเล็กน้อย เจ้าหน้าที่เลยบอกงั้นนี่ก็แปลว่าโลกใบนี้ยังไม่ได้สิ้นหวังสักทีเดียวหรอกใช่ไหม ยูซึกิเลยน้ำตาซึมก่อนหันไปเห็นทาคาอิจิกำลังยิ้มให้เป็นในว่าทุกคนล้วนมีค่าเสมอ ส่วนทาคาอิจิหลังมองยูซึกิที่ถูกควบคุมตัวไปจนลับตา เขาก็มองไปที่ผู้โดยสารทั้ง5ซึ่งเหล่าผู้โดยสารก็ก้มหัวเป็นการขอบคุณ เขาที่ปกป้องผู้โดยสารจะปลอดภัย รวมถึงรู้เพื่อนร่วมงานหนุ่มก็ปลอดภัยดีเช่นกัน จึงรู้สึกโล่งใจมาก สักพักคนขับรถไฟพร้อมเบอร์เกอร์ที่บ่นอยากกินตอนอยู่บนรถ ก็ชวนเขากินด้วยกัน จากนั้นก็มอบหมวกของเขาที่เก็บมาให้ ทันใดนั้นเจ้าหน้าที่การรถไฟมากมายก็มากล่าวชื่นชมยินดีกับทาคาอิจิครับ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของรถด่วนชินคันเซ็นที่โดนคนร้ายขู่วางระเบิด ทุกภาคส่วนเลยร่วมมือกัน จนทำให้เหตุการณ์ร้ายๆเหล่านี้ผ่านพ้นมาได้ ก็จบแล้วนะครับกับหนัง Bullet Train Explosion หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.3 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ